เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อ 6 นะคะทุกคน In the passage Akira addresses Chia with นะคะ ใน passage เนาะ Akira นะ เขา addresses address เนี่ยปกติคำนามแปลว่าอะไรคะทุกคน แปลว่าที่อยู่ถูกต้องไหมเอ่ย แต่ในที่นี้นะคะ address มันเป็น verb เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถแปลได้ แปลอย่างอื่นได้นะคะคำว่า address เนี่ยถ้าเป็น verb นะคะ แปลว่าจ่าหน้าซองทุกคนจ่าหน้าซองจดหมายอะว่าแบบถึงใครอะไรอย่างนี้นะคะ addresses นะ หรือว่าจะพูด หรือว่าจะแปลว่า พูดก็ได้นะคะ พูดนะ แสดงว่าอาคิระเนี่ยพูดกับเชียร์ว่า with อะไร with ไม่ใช่ว่าอะไรนะคะ ด้วยความรู้สึกแบบไหนอะไรประมาณนั้นนะทุกคน ด้วยแบบความรู้สึกหรือว่าอารมณ์แบบไหนนะ Choice A นะคะ affection but not genuine love นะคะ เขาชอบใช่ไหมคะ แต่ว่าไม่ใช่รักแท้ชอบใช่ไหมคะ แต่ว่า genuine นี่คือแท้จริงถูกต้องไหมคะ ไม่ใช่รักแท้นะ Choice B คือ objectivity objectivity แปลว่าอะไรคะทุกคน objective อะปกติแปลว่า วัตถุประสงค์อะไรอย่างนี้ถูกต้องไหมคะ objectivity เนี่ยคืออะไร ก็คือการแบบมีเป้าหมายอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน ส่วน impartiality เนี่ย impartiality นะคะ แปลว่าอะไรเอ่ย impartiality นะคะ แปลว่าแบบยุติธรรมนะคะ Amusement นะคะ amusement นะ แปลว่าอะไรทุกคน amusement นะคะ amusement park คือสวนสนุกเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย amusement ก็เลยแปลว่า อะไรคะ แบบสนุกอะทุกคน ความสนุกการแบบ นันทนาการความคลายเครียดความเพลิดเพลินนะคะ But not mocking disparagement นะคะ mock เนี่ย แปลว่าอะไรคะทุกคน mock แปลว่า mock เนี่ยมีหลายความหมายนะคะ แปลว่าจำลองก็ได้นะ เช่น air เป็นแบบ mock test นะคะ แบบทดสอบจำลองเนาะ หรือว่าอันนี้นะคะ mock นี่ก็คือการแบบล้อเลียนเยาะเย้ยนะคะ Disparagement นะคะ แปลว่าการดูหมิ่นนะ Respect แปลว่าอะไรคะทุกคน respect คำนี้เจอบ่อยนะ respect ก็คือ respect ก็คืออะไรคะ การเคารพเนาะ ให้เกียรตินะคะ เคารพนะ but not utter deference นะคะ utter เนี่ยแปลว่าที่สุดนะทุกคน แปลว่าเด็ดขาด Deference แปลว่าอะไรคะ ไม่เหมือนกับ difference นะคะ difference คือแตกต่างเนาะ differ เนี่ย แปลว่าต่างนะ แต่ว่า deference เนี่ยแปลว่าความเคารพเหมือนกันนะ อ่ะ อย่างแรก choice แรกที่ต้องตัดคืออะไรคะ choice แรกที่ต้องตัดเลยเนี่ยคืออะไรทุกคน Affection but not genuine love อากิระ อากิระชอบเชียร์เหรอคะ ไม่ใช่เนาะ อากิระชอบลูกสาวของเชียร์ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย affection เนี่ยไม่เกี่ยวแล้วนะคะ Objectivity but not complete impartiality ก็คือมีเป้าหมายแต่ไม่ยุติธรรม เกี่ยวไหมคะ ไม่เกี่ยวนะ ถูกไหม ยุติธรรมไม่ยุติธรรมอะไรอะคะ เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวเลยเนาะ มีความเพลิดเพลิน but not mocking disparagement ใช่ไหมคะทุกคน มีความเพลิดเพลินไหมคะ อากิระพูดกับเชียร์ด้วยความเพลิดเพลินไหม ก็ไม่ใช่ถูกต้องป่ะคะ Respect but not utter deference นะคะ ก็คือเคารพแต่ก็แบบไม่ได้เคารพแบบสุดๆแบบขนาดนั้นถูกต้องไหมคะ เพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่าเขาก็มายามวิกาลนะทุกคนมาแบบตอนดึกๆ แล้วก็ไม่ได้นัดก่อนอะไรโน่นนี่ใช่ไหมคะ แต่ว่ามาถึงแล้วเนี่ยเขาก็แบบแสดงความเคารพเท่าที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ถูกต้องไหมเอ่ย ก็เลยเป็น D dog นะคะ ข้อ 6 เนาะ เอา choice อื่นเนี่ย choice อื่นไม่ตรงเลยถูกต้องป่ะคะ choice อื่นนี่มันอะไร amusement ก็ไม่เกี่ยวเนาะ affection นี่โอ้โหไปใหญ่เลยนะคะ อันนี้ควรจะเป็นลูกเขย คนนี้ควรจะเป็นแม่ ถูกต้องไหมคะแม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยผิดนะ Objectivity ก็ไม่เกี่ยวเนาะ มีเป้าหมายแต่ไม่ยุติธรรมอะไรนี่ก็ไม่เกี่ยวนะคะ เขาไม่ได้มาร้องเรียกความยุติธรรมเนาะ เรียบร้อยนะคะ ข้อ 6 คำตอบคือ C cat นะคะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ทำการบ้านไม่ได้ไม่ต้องเศร้า มาดูความรู้ช่องเรานะคะ